สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสนทนาธรรมเล่าเรื่อง เก่าของพระอาจารย์สมคิด แห่งวัดอีสาน อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ถึงเรื่องการออกธุดงค์หาของดี หรือหาสัจธรรมหรือหาธรรมะ ไปยังที่ต่างๆ ที่หนึ่งก็คือ อันเรื่องชื่อของคนไทยก็คือ
ภูเขา
ภูเขาควาย ทำไมต้องไปภูเขาควายครับ
คือในสมัยที่อาตมาบวชมาใหม่ๆช่วงประมาณสองสามพรรษานั่นนะ
ครับ ครับ
ก็เคยอ่านหนังสือดู
ครับ
ว่าไปภูเขาควายเนี่ยมันมันเป็นสถานที่ลี้ลับ
ครับ
สถานที่เรานักปฏิบัติต้องไป
ครับ
อาตมาบวชมาเนี่ยถ้าพูดง่ายๆคือคือ ไม่เคยมีครอบครัวมาก่อน
ครับ
เบื่อทางโลก
ครับ
ก็เลยตั้งใจที่จะ ปฏิบัติ
ครับ
อาตมาคิดว่าไปภูเขาควายแล้วหลายๆคนไปแล้วก็ตายไปแล้วก็ตาย
อ้าว
จึงจึง
เป็นเรื่องเล่าเหรอ
ถามว่าเรื่องเล่าไหม
เรื่องเป็นเรื่องเล่าเรื่องเล่าและเรื่องจริง
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง
ครับ
อาตมาก็เลยพรรษาที่สามไปฝึกกรรมฐานอยู่ที่วัดชลประทานรังสฤษฎิ์
ครับ
ของหลวงพ่อปัญญา
ครับ
โดยหลวงพ่อเฉลิมเป็นคนสอน
ครับ
ฝึกกรรมฐานสามเดือน
ฝึกที่วัดชมประทานนี่แหละ
ฝึกที่วัดชลประทานนี่แหละแล้วท่านก็ส่ง
ครับผม ครับ
ส่งไปปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่นครพนม
ครับ
เสร็จแล้ว อาตมาก็ปรึกษากับเพื่อนสหธรรมิกกันสามรูป
ครับ
เดินธุดงค์พม่า ไปฝั่งพม่าเกือบห้าปี
อ่า
ไม่เหยียบแผ่นดินไทยเลยจนเพื่อนเสียชีวิต
พระเพื่อน
พระเพื่อนเสียชีวิต
เป็นอะไรตาย
อ่าเป็น
เป็นอะไรมรณภาพ
เป็นไข้ป่ามาลาเรีย
ตอนนั้นไม่ได้พกยาไปเหรอครับ
ไม่มียาหรอก
ครับ
ซึ่ง เป็นไข้ป่ามาลาเรียก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะหลวงพ่อลั่น
อ่า
อาตมาก็เป็นเหมือนกันแต่มันขึ้นอยู่ที่ภูมิ
ครับ
ภูมิธรรมภูมิสมาธิของเรา
ครับ
ที่จะขับออก
ครับ
พอเอาศพข้ามฝั่งไทยเสร็จแล้วอาตมาก็หันหน้า เข้าสู่เขมร
ไปเขมรหรือพม่า
ไปเขมรอีก
ครับ
ฝึกตัวเองให้มากขึ้น
ครับ
ดัดตัวเองให้มากขึ้น
ครับ
จนเกิดเกิดมีความคิดว่า คงจะเพียงพอแล้วแหละในการเจริญภาวนาของเรา จึงหันหน้าเข้าสู่ภูเขาควาย
ครับ
เพราะว่าภูเขาควายเนี่ยที่เราเคยอ่านหนังสือกันเนี่ย พระรูปใดไปนะบางทีก็ตายก็ตายก็ตายเนี่ย เราต้องพร้อม
ครับ
พร้อมพร้อมให้เต็มที่ พออาตมาไปภูเขาควายครั้งแรก
ภูเขาควายอำเภออะไรครับที่นู่นอาเมือง
ประเทศลาวนะเพราะอาตมาก็ไม่รู้ว่า
อ่าแต่ไปภูเขาควายแล้วกัน
ว่าอำเภออะไร
ครับ
อืมเพราะว่า
ออกตรงไหนครับพระอาจารย์
เข้าทางหนองคาย
เข้าทองหนังควาย
หนองคาย
ครับผม
ข้ามเรือข้ามโขงไป
ข้ามเรือ
ใช่
ไม่มีพาสปอร์ต
อ่าตอนนั้นใช้ border pass
อ่าครับผม
ใช้ border pass ข้ามโขงไป
ครับ
อยู่ได้เจ็ดวันแต่ว่าเราก็อยู่ยาวไป
ครับ
อืม อยู่ยาวไปแล้วก็มีพระเพื่อนทาง อุดรบ้าง หนึ่งรูปไปเจอกันที่นู่น
ครับ
เพราะอาตมาไปรูปเดียว
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปเจอพระเพื่อนที่เป็น เป็นคนลาว
ครับ
อยู่ที่นู่น ท่านก็อยู่ที่นู่นแต่ท่านเสียชีวิตละ
ครับ
อืมเสียชีวิตละ ก็ภูเขาควายตามที่เราได้อ่าน
เอาตามที่ได้อ่านก่อนนะครับ
ตามที่ได้
ที่ได้อ่านตามหนังสือเนี่ยมียังไงเป็นยังไง
ตามที่ได้อ่านในหนังสือถ้าบอกตรงๆแล้ว ถ้าใครอยากจะไปปฏิบัติธรรมเจริญภาวนากรรมฐาน ถ้ายังฝึกจิตเรายังไม่พร้อมอย่าไปเด็ดขาด
ตายเหรอ
ห้ามไปเด็ดขาด
มรณภาพเหรอ
ถ้าไม่ตายก็วิกลจริต
ครับผม
นั่นคือเรื่องจริง
ครับ
นั่นคือเรื่องจริง แล้วยิ่งลึกเข้าไปลึกเข้าไปลึกเข้าไปด้วยลำบาก
ครับ
ลำบาก เพราะว่าบ้านโยมก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
ครับ
ส่วนมาก ที่รอด จากภูเขาควายเพราะไม่ได้อยากได้อะไร สิ่งไหนที่ท่านบอกว่ามี มันก็มีอย่างเขาว่านั่นแหละ
ครับ
อืม มันมีอย่างเขาว่า แต่ใครจะรอดชีวิตกลับมาหรือไม่อันนั้นไม่รู้
ครับ
รู้แต่ว่าอาตมาไปเนี่ยก็ตายแล้ว รูปหนึ่ง
ครับ
พออาตมาไปกลับ กลับมาปุ๊บก็มีพระ พระไปซ้ำรอยอีกแล้วก็แล้วก็ตายซ้ำอีกสองรูป
ครับ ครับ
จนถึงบอกว่าเสียดายพระ เสียดายพระคนไทย อย่าคิดว่าเราไปสนุกสนาน
ครับ
สถานที่ตรงนั้นไม่ใช่สถานที่ที่ท่านจะไปปิกนิก
ครับ
สนุกสนาน
ครับ
ท่านไปเอากรรมฐานให้ดีที่สุดเถอะ
ครับ
อืมแต่ก่อนจะไปให้พร้อมแล้วอย่าอยากได้อะไรจากสิ่งนั้น
มันมีสิ่งที่เราอยากได้เยอะแยะไปหมด
สิ่งที่เราอยากได้น่ะถามว่ามันมีไหม มันมี และมันก็ไม่มี
ครับ
สิ่งที่เราอยากได้เหตุที่มันมี ก็เพราะใจไม่รู้จักพอ
ครับ
ใจเกิดความโลภ มันจึงอยากไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งที่เราไม่อยากได้ต่อให้มันมีอยู่ตรงหน้าเราก็ไม่อยากได้
ครับ อืม ตกลงไปอยู่ภูเขาควายกี่เดือน
อาตมาไปแต่ละครั้งก็สามเดือนบ้าง
หรือไม่ ครับ
สี่เดือนบ้าง แล้วแต่
ต้องพกมาม่าไปไหมครับ
อ่า
หรือพระกรรมฐานต้องบาดเปล่าเลย
ถ้าพูดง่ายๆไอ้ไปครั้งแรกๆอ่ะมันมี
อ่า
แต่พอพออยู่ลึกๆเข้าลึกๆเข้าบอกตรงๆแม้แต่บาทก็ยังไม่อยากจะพกเลย
เพราะอะไรครับ
มันขึ้นเขาลงเหวขึ้นเขาลงเหวมันเดินธุดงค์เข้าป่าลึกไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
ครับ
น้ำพลลิตรขวดเดียวก็ยังหนักแล้วหนักอีกอยู่นั่นอืมจนพิจารณาดูว่าแม้กระทั่งสังขารเรานะ
ครับ ครับ
มันยังหนักแล้วมันอยากทิ้งสังขาร
ครับ
อยากปล่อยวางสังขาร
ครับ
บางอย่าง บางอย่างสิ่งไม่เห็น เราก็ยังได้เห็น
ครับ
อืมก็เลยว่าถ้าคนเคยเดินธุดงค์อย่างเช่นทุ่งใหญ่นเรศวรเคยเดินธุดงค์พม่าเคยเดินธุดงค์เขมรเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าควรเอาอะไรไปบ้าง
ครับ
อืมและไม่ควรถืออะไรไป
ครับ
อืมเพราะบางครั้งการเดินธุดงค์เข้าป่าลึกๆเนี่ยใช้กรดดีที่สุด
ครับ
เพราะเวลาช้างมาเราเก็บกรดได้ทัน
ครับ
อืม
เคยเจอ
อยู่ในป่ามันเจอหมดทุกอย่างนั่นแหละ
งูตัวใหญ่เคยเจอไหมครับ
งูตัวใหญ่เคยเจอไหมเคยเห็นคาตาอยู่
ครับ
ถามว่าตัวใหญ่ไหมจะมาว่า
เท่าต้นตาลไหม
ต้นตาลบางทีมันจะน้อยไปด้วยซ้ำนะ
อืม
อืม
โอ้โหยิงจะเขมือบหลวงพ่อได้สบายเลย
โอ้มันไม่ต้องเขมือบหรอก
ครับทำไม
อืมถ้ามันจะกินอ่ะ
ครับ
ลิ้นมันตวัดปั๊บมันก็หายมับนะ
อ้าว
เพราะคราวครั้งหนึ่งอาตมาเดินจะเข้าจะออกจากภูเขาควาย
ครับ
เดินมาสี่สี่วันสี่คืนไปเจอบ่อน้ำเขาเรียกว่าบ่อบ่อเจ็ดสี
ครับ ครับ
บ่อน้ำเจ็ดสีบ่อน้ำนี้ห้ามอาบแล้วคนคนคนพระมหาเถระที่ประเทศลาวก็จะกล่าวเป็นประวัติไว้ว่าหนึ่งปีหลวงปู่เทพโลกอุดรจะมาถอดสังขารล้างที่บ่อน้ำเจ็ดสีนี้และบ่อน้ำเจ็ดสีนี้จะมีงูใหญ่เป็นผู้ดูแล
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาตมาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ข้ามเขามาตั้งสามลูกสี่ลูก น้ำก็ไม่ได้อาบแล้วมันในป่ามันคันคายไผ่บ้าง
ครับ
สารพัดสารเพที่จะเป็น ไปเห็นบ่อน้ำนั้นก็เลยวางกฎ ดีใจ ก็เอาฝาบาทนี่แหละ ตัก ตักดื่มบ้างอาบบ้างดื่มบ้างอาบบ้าง ลืมคิดไปว่าตรงหน้าเรามันเป็นปากปล่องถ้ำ พออาบน้ำจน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 
สบายตัวแล้ว
สบายตัวแล้วเงยหน้าขึ้น
ครับ
เห็นหัวงู
ครับ
หัวงูใหญ่ หัวงูใหญ่เนี่ย ตมาตี ใหญ่พอๆกับถังน้ำมัน
ครับ
ตาเขาแดงก่ำ จ้องเขม็ง ขาที่เราคิดว่าเราวิ่งไวนะ ก็วิ่งไม่ได้ละ ตมาก็เลย นอน แล้วอธิษฐานเลย
ครับ
ถ้าว่าอดีตชาติเราเคยทำกรรมสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันและกันไว้
กินเลย
ก็ขออโหสิกรรมให้แก่กันและกันสังขารเหล่านี้ท่านอยากทำอะไรก็ทำเลย
ครับ
แต่ถ้า เราไม่เคยสร้างเวรสร้างกรรมให้แก่กันและกัน สิ่งใดที่อาตมาภาพเนี่ยได้สร้างลงไปทำลงไป ด้วยจิตที่ไม่เกิดไม่รู้
ครับ
ก็ขออโหสิกรรมให้แก่กันและกันเถิดเขาก็ไม่ทำอะไรนะ
ครับ
เขาก็จ้องเฉยๆแต่อาตมาก็คลานออกมานะ
ครับ
คลานออกมาได้ประมาณสัก เกือบสิบเมตรแหละ ถึงลุกลุกห่มผ้า
ครับ
แล้วก็เดินไป
ครับ เป็นงูนะ ไม่ใช่พญานาค
เป็นงูนี่แหละ
ครับ
ใครจะว่าเป็นพญานาคอะไรอาตมาก็ไม่รู้เพราะอาตมาไม่เคยเห็น
อ่าแต่
ไม่เคยเห็นพญานาค
แต่งูตัวใหญ่
แต่งูตัวใหญ่
ครับ เรื่องเล่านี้มีคนอื่นเล่ามาก่อนไหมพระอาจารย์
ไม่มีอ่ะ เพราะอาตมาเห็นเอง
ครับ
แล้วบ่อเจ็ดสีนี่อาตมาก็ มีภาพด้วยนะว่างั้นเถอะ
อ่า
อืม มีภาพด้วย
ครับ
เพื่อนมันก็ถ่ายภาพไว้
ครับ
อืมอาตมาก็นอนอยู่งั้นแหละ
ครับ
ให้กินอยู่นั่นแหละอืม
ครับ
คือ เราเข้าไปข้างในนั่นนะ บางครั้ง เราต้องพร้อมทุกอย่างแม้กระทั่ง กระทั่งโทรศัพท์
ครับ
บางครั้งเกิดจากการเป็นไข้ป่ามาเลเรีย เกิดจากตกเหว อย่างเพื่อนอยู่อุดรตกเหว น่องฉีก สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือหนึ่ง อ่าดูเข็มทิศ
ครับ
ในโทรศัพท์สามารถดูเข็มทิศได้
ครับ
แล้วก็พา กันหามกันออกมาได้
นี่นะครับ เล่าเรื่องภูเขาควายได้อะไรมาบ้างครับอาจารย์ ที่ภูเขาควาย
ได้อะไรมาบ้าง
ก็บอกว่าต้องไปเรียนวิชาภูเขาควายได้เจอเกจินู่นเกจินั่นเจอนั่น
จริง
ตกลงได้เจอไหมเนี่ย
เจอ
ครับ
เจอเกจินะเจอแน่
ครับ
อืมใครไปก็เจอ
ครับผม
ถ้าจิตบริสุทธิ์พอ
ครับผม
อืมเจอแน่เขาก็สอน
ครับ
เขาก็สอนกรรมฐานให้เรานั่นแหละให้เราฝึกให้เราปฏิบัติ
ครับ ครับ
สอนให้เรารู้จักสังขาร
ครับ
ความสกปรกของสังขาร
ครับ
ความสกปรกของสภาวะจิตใจ
ครับ
ส่วนอ่า จริงๆแล้วนะเหล่าบรรดาญาติโยมทั้งหลายนะมาถามว่า ได้อะไรมาบ้าง
ครับ
อาตมาเชื่อแน่ว่าสิ่งที่โยมต้องการคือวัตถุ อาตมาบอกตรงๆวัตถุทั้งหมดเกือบทั้งหมดที่อาตมาได้มา อาตมาบด เป็นผงหมดแล้ว
ครับ
แล้วทำเป็นพระคุณแผนมหาจักรพรรดิ
ครับ
แจกเขาหมดแล้ว
อ้าว ไม่เหลือเลย เหลือไหมครับอาจารย์
จะเหลือให้โยมบ้าง
อ๋อ โชคดีแล้วครับผม
ที่เก็บไว้จะเหลือเหลือไว้บ้าง
<laughs> ครับผม
อืม
ทำอ่ะ ตอนนี้เราไป ไป ไป ปฏิบัติกรรมฐานตั้งเยอะแยะทำไม ทำไมโยมไม่ถามว่ากรรมฐานดียังไง ดันมาถามเรื่องวัตถุมงคลแทน
โยมจริงๆแล้วนะ อ่าในสภาวะของของ ของฆราวาสญาติโยมบางครั้ง ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งยังไม่เพียงพอ
เอาวัตถุมงคลไว้ก่อน
คือเราไปมองเห็นแต่วัตถุมงคลเป็นสิ่งที่สามารถ อำนวยอวยชัยให้แก่เรา
ครับ
ได้สิ่งที่เราปรารถนา
ครับ
แต่จริงๆแล้วเรานี่แหละ อืม
เป็น
เป็นมงคลที่ดีที่สุดคือเรานี่แหละ
เป็นคนที่ เป็น เราเนี่ยนะครับ เป็นมงคลที่ดีที่สุดนะครับ
ขึ้นอยู่ที่เราจะเอามงคลเข้าสู่ตัวเราไหม
พระอาจารย์ทำไมพระทุกพระทุกคนเนี่ยจะมุ่งสู่ภูเขาควายบ่อยทุกคนไหม
การเข้ามุ่งสู่ภูเขาควาย เพราะว่าสถานที่เหล่านั้น สามารถสอนเราได้ดีกว่า
ครับ
ครูบาอาจารย์สอน
เพราะอะไรเพราะอะไรครับ
เพราะ อ่า ครูบาอาจารย์สอนบางทีเนี่ย มันดื้อ
ครับผม
มันสามารถหลบหลีกซ่อน ตาม ถ้าพูดตามภาษาบ้านนอกตามสันดานคนนั่นแหละ
ครับผม
ครูบาอาจารย์สอนดีๆก็ไม่เอาหรอก ชอบหลบหลีก เลี่ยง แต่ถ้าเข้าป่าลึกๆไปอยู่ตามถ้ำตามเหวนะ ธรรมชาติเขาสอนคุณหนีไม่พ้น
ครับผม
คุณหนีไม่ได้
ครับผม
อย่างปากถ้ำของหลวงปู่มั่น
ครับผม
การที่จะเข้าสู่ปากถ้ำหลวงปู่มั่นนั้น คุณต้องปีนบันไดทำเหมือนกับบันไดลิงขึ้นเข้าไปนะ
ครับผม
เสร็จแล้วถ้าเจองูใหญ่อยู่ในนั้นน่ะ คุณหนีไม่ได้
ครับผม
หนีไปก็ตกเหว
ครับผม
ข้างหลัง ก็เป็นถ้ำมันตัน ข้างหน้าก็เป็นเหว
ครับผม
นั่นแหละที่เรียกว่ากรรมฐานมันจะสอนตัวมันเองมันต้องเอาความกลัวสอน
ไปกรรมฐานเฉียดตายไหมครับพระอาจารย์
เกือบตายทุกทีนั่นแหละ
นี่ผมถามนี่ไม่ได้ถามด้วยความนั่นนะครับ คือถามให้ทุกคนเนี่ยไม่ที่ไม่กล้าถามพระอาจารย์เนี่ย ผมถามให้ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการไม่ศรัทธานะครับ เกือบตายหลายครั้ง
ไปภูเขาควายทั้งหมด สี่ครั้ง
ครับ
ก็เกือบตายทุกครั้ง
เอายังเรายังไปอีก
มันได้ชีวิตใหม่กลับมา ถ้าพูดง่ายๆถ้าท่านเราใดอยากได้ชีวิตใหม่ ท่านต้องกล้าทิ้งชีวิตเก่าเสีย
อันนี้คมนะครับ อยากได้ชีวิตใหม่ ต้องทิ้งชีวิตเก่า
ต้องทิ้งชีวิตเก่าเสีย
ครับ
ถ้าท่านทิ้งชีวิตเก่าไม่ได้ ชีวิตใหม่ท่านไม่มีทางค้นพบ
ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ